สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ มาดูพระเอกตลอดกาลนะฮะ <laughs> ปานเจริญของเรานี่เองครับ นี่นะครับ พระเอกตลอดกาลครับ อันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้นะ แต่ก็รู้กันดีนะฮะ มีอยู่3คันนะครับทุกคนตัวแอร์หนึ่งครับผม นี่ก็ไม่รู้ว่าตัวท็อปหรือตัวกลางนะ เอาคันแรกกันเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้นะสเปคยังไงครับเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ สำหรับคนที่ชอบปานเจริญนะครับ ดูเอานะครับผม พระเอกตลอดกาลครับ เรียบง่ายครับไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับ เอาง่ายๆเลยครับ <laughs> ขนาดผมยังชอบเลยครับ ตัวเดินแมงป่องนะครับทุกคน ดู ความยังไงครับ ความเรียบง่ายของปานเจริญนะ เอาง่ายๆเลยครับ <laughs> พระเอกตลอดกาลครับผม ในวงการรถอูนะครับ เขาไม่เน้นสีไม่เน้น ของแต่งเยอะแยะครับผม มีจองแล้วนะครับ จองแล้วนะครับผม นครสวรรค์ครับผม ผมยังชอบเลยครับ เพลงเข้าแล้วครับทุกคน <laughs> ไม่รู้จะทายได้ไหมเนี่ย ตัวเดินแมงป่องครับ ปากฉลามของแท้นะครับ <laughs> ช่างเขาว่างจัด ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ก็น่าจะ 12 HT ธรรมดานะครับ ไม่ใช่แมงป่องนะ นี่นะครับความเรียบง่ายของปานเจริญนะครับผม พระเอกตลอดกาลนะ กับตู้แอร์นะครับทุกคน สไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้ครับ เลดสวยมากเลยครับทุกคน มันไม่ใช่เลดอะไรนะ เลด mirror ครับ ที่เงาเงาครับทุกคน เพลงเข้าแล้วเพลง <laughs> ความเรียบง่ายของไทยเจริญเอ้ยปานเจริญนะครับผม พระเอกตลอดกาลนะครับ ตู้แอร์ครับ สวยจัด ผมยังชอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ อวยนะครับทุกคน โอเคครับ สำหรับบูธไอ้ปานเจริญนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ผู้รับชมนะครับ ถ้าอยากได้ปานเจริญก็ติดต่อไป ทาง ปานเจริญนะครับผมใกล้จะถึงนาปีแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ